มันหันไม่ได้รู้สึกกระโดดยากมากไป แต่ยังดีที่มันกระโดด สูง
อุ้ย
ให้นะ ดูมันมองเรา
โอเคพอลงท่อมาแล้วอู้รอดแล้ว
ฮึบพอรอดแล้วเหรอ
ใช่ ตรงนี้มันขึ้น
ฮึบไปไป ไป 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 ไปไป ไป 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 เฮ้ยเฮ้ยในที่สุดหนูก็ลงท่อ โอ้ย
มาเร็วมาเร็วพ่ออยู่ข้างบน
โอ้ยพ่อไปรอเลยนะ
ใช่เขาเป็นกระโดดอุ้ย
โอ้ย <laughs> เป็นไงล่ะ นี่หนูตึงกว่าพ่อนี่ดูดิมีใบพัดหักละ ไปไปไป มีเหล็กขึ้นสนิม ที่เรา พ่อไม่รอดแล้วหนึ่ง ที่เราจะตายเพราะว่ามันลื่น ไปแล้วจ้า
เพราะว่าตัวพ่อใหญ่ไป
เฮ้ย หนูรอดหนูรอดหนูอ้อมด้วยหนูอ้อมด้วยเฮ้ยพ่อมาดีพ่อมาดีหนูจะกันไม่ให้พ่อเดินด้วย
พ่อโดดข้ามได้ปะ
ไม่ได้มันไกลเกินพ่อต้องขึ้นไปแล้วก็กระโดดมาแต่ซึ่งแน่นอนว่าหนูจะกันพ่อไม่ให้พ่อมา มาเลยมาเลย
เฮ้ย
อะไรแค่กระโดดตรงนั้นยังจะไม่ขึ้นอ่ะ
<laughs>
มาที่มาสิพ่อต้องขึ้นไปตรงนู้น
พ่อกระโดดไปหาหนูเลยได้ปะ
ไม่ได้พ่อต้องขึ้นไปตรงนู้นก่อนนู้นน่ะตรงนู้น มาดีมาดีเอ้ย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 
นี่
หนูจะรอดักพ่อตรงนี้ไม่ให้พ่อเดินเข้า
อุ้ย
เอ้ย
เกือบร่วง
มาดิมาดิ ไม่ให้พ่อเดินเข้าหรอก เอ้ย มาได้ยังไงเนี่ย ไม่ให้ไปเว้ยไปไป กระโดดผ่านง่ายๆเลยอะ
อุ้ยน้องพีทมันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอะไรอะ เอ้ยนี่มันหุ่นยนต์
อุ้ยบานเลยบานเลยดูในท่อ
เล่นของ หุ่นกลไกที่เราห้ามเหยียบมันแม้แต่นิดเดียวห้ามโดนแม้แต่ขี้ไคลของเรา
อุ้ย เราต้องไปทางอื่น เราห้ามเหยียบมันแม้แต่นิดเดียว
และก็ห้ามเอาขี้ไคลโดนมันด้วยมันรู้สึกแล้วมันเหม็น
Okay.
หนูกระโดดหนูกระโดด
เราห้ามเฉี่ยวมันแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยดูมือมันดิดูมือมันโดดขึ้นมาดิ้
โอ ไปเลยพ่อไปเลย
หนูเห็นมือมันปะ
เดี๋ยวดู step คนตึงดู step คนตึง ดู step คนตึงสักหน่อยดู step คนตึงสักหน่อย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
โอ้
<laughs> <laughs> ผ่านไม่ได้ ถึงในที่สุดพ่อก็มาได้อันเนี้ย ไปกันเร็วพ่อไปกัน ไป โอ้เฮ้ย เห็นมีลูกศรพ่อรีบขึ้นมาเร็ว
ไม่พ่อไม่ไปแล้ว
<laughs> ไปไปตามหนูมา เอ้ย
ดูจะเจออะไรอีกเนี่ย
เกมตลกห้า
เฮ้ยน้องพีมีลูกบาสด้วย
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเรามาเล่นบาสกันไหม
อุ้ย ดูลองมาชูลูกบาสดิ
ได้เหรอ
ได้
อุ้ยบอไม่เล่นบอไม่ให้หนูเล่น
<laughs>
เลยอ่ะ ไม่เล่นแล้ว อะไรอ่ะมันคือเกมอะไรอ่ะ
ไปยังไงอ่ะ เนี่ย
คือมันต้องอ๋อพอเห็นไอ้จุดสีที่มันเข้มใช่ไหมมันจะมีฟ้าอ่อน แล้วก็เริ่มไปเข้มไปเข้มเรื่อยๆอันที่เข้มสุดอะคือมันจะเริ่มตกไปแล้วเข้าใจไหม ไป ไป ไป
ไปไหน
พ่อก็มาดิ พ่อห้ามอยู่ไอ้ตรงที่มันเป็นสีเข้มๆนะ
อุ้ย
ดูไว้มันจะเป็นสีแดงๆใช่อุ้ยระวังระวังระวัง
ไปทีละอันมาทีละอัน น้องพี
เฮ้ย รู้สึกหวาดเสียว
เฮ้ย
เราอยู่ด้วยกันนะพ่อเราอยู่ด้วยกันถ้าเราตายเราก็จะได้ตายด้วยกัน
โอเค เฮ้ยน้องพีอันนี้
พวกเรารอดได้ไงยังไงเฮ้ย
เฮ้ยเรารอด เรารอด
โอ้ยเรารอดเรารอดไปไป
โคตรตึงนะเมื่อก่อนทำเอาวัน
เอ้ยทางออกว่ะพ่อเราจะได้ออกกันแล้ว
เราสองคนมันเก่งจริงเลย
โอ้ยเก่งจริงๆไปหนูจะเป็นคนนั่งไปแล้วนะพ่อ
รถไฟ ไปเลย
ไปเลย ชึกกระชักชึกชักปูนปูน ไปแล้วโอ้ยพ่อนั่งด้วยดูดิ หนูเห็นพ่อนั่งด้วย นี่เราออกจากสถานที่แล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เราจะขึ้นไปสู่ความเมืองว้าง
เราจะขึ้นไปที่สวรรค์แล้วพ่อเราจะขึ้นสวรรค์แล้ว ทำไมรู้สึกว่ามันขึ้นสูงจังเนี่ย เฮ้ยมันตกมันตก
เฮ้ยล้างค่ะ
โอ๊ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวรรค์แล้วอันนี้นรก
ไม่ ได้เครื่องตก
ไป โอ้เรากำลังจะขึ้นสวรรค์
โอ้รถไฟพังหมดเลย
ดูดีพ่อจุดที่หนูนั่งมันกระเด็นมาตรงนี้เลย
เกมสุดท้ายเอ้ยบอกเกมสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยมันมี6เกมมาดิ
ไปยุ
มันคล้ายๆเลยนะโกโก้
อุ้ยนี่ไง
อุ้ย อะไรอ่ะ
บอส
ตัวอะไรอ่ะ
แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลามาเข้าทั้งห้อง
โอ้โหโคตรตึง
น้องพีแล้วพ่อจะทำยังไงอ่ะ
เราต้องลงไปก่อนหรือเปล่า ลงไปเร็ว
พ่อเก็บปืนไม่ได้อ่ะ
อ๋อนี่ไงพ่อต้องลงมา มันมีปืนให้อยู่
โอเค
ยิงใส่มัน ยิงใส่มันเร็วเร็วเร็ว ยิงใส่ขามัน ยิงใส่ขามัน
พ่อยิงไม่ได้อ่ะ
พ่อต้องแตะพ่อต้องแตะ
พ่อแต่แล้วอ่ะ พ่อแต่แล้วมันไม่ยิงให้พ่ออ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
หนูอ่ะ
เฮ้ยมันใกล้หนูแล้วพ่อมันใกล้หนูแล้ว ยิงเราต้องอยู่ใกล้ๆมันแล้วยิงไปที่ขามันเว้ย
ใช่เหรอ
มาเร็วมาเร็วใช่ใช่ใช่ต้องยิงไปที่ขามันมันมีหลายเลือดอ่ะ เฮ้ยมันเดินไม่ติดเอ้าติด ตรงนี้ติดไม่เป็นไร ยังยิงได้อยู่ยังยิงได้อยู่ มาเถอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยขามันพังแล้วหนึ่งขา โอ้แต่มันยังเดินได้ เราต้องค่อยๆยิงไป ทีละ ขา หมดแล้วเหลืออีกสองโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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 เอาอ๋อห้ามโดนไอ้นี่ไว้พ่อ
ทำอะไร
ห้ามโดนไอ้อันที่มันเป็นแบบพื้นสีม่วงๆใช่ใช่ใช่
สีชมพูใช่ไหม
ว่าแล้วหนูจะตายเพราะอะไร โอ๊ย หนูตายเพราะน้ำ <laughs> โอ้ย โคตรกาก จะไม่ยอมให้แก รอดไปได้ แกมันปีศาจ
มันโคตรอึดอ่ะ
จริงยิงหน้ามันได้ไหมเนี่ย ว้ายหนูจะโดนมันทับแล้ว อุ้ยโดนน้ำโดนน้ำ มาดิ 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 เรากระโดดยิง step กระโดดยิง step กระโดดยิง step กระโดดยิง อือหือ มันอึดมากอะ
ใช่ใช่
ยิงอย่างเดียวอะยิงอย่างเดียว เฮ้ยเราต้องไปไกลๆแล้วเราต้องยิงเว้ย ยิงเว้ย ยิงเว้ย ว้า หนูเหลือสองขาอีกขาหนึ่งใกล้จะแตกแล้ว เราโดนเลเซอร์มันเฮ้ยขาหนึ่งแตกแล้วเหลือขาเดียวมันเดินได้ยังไงวะ งงจริงๆอะ เฮ้ยโอ้โดนน้ำคุก อ๋อเพราะเรายิงไปที่ตัวมันก็ได้มั้ง เออใช่เรายิงไปที่ไอตัวไอท่อนข้างล่างมันได้ มันตายแล้ววู้ คุณชนะแล้ว ยังไงครั้งนี้หนูก็ต้องรอ เฮ้ย ยูฮู เรารอดแล้ว ก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ถ้าชอบพวกเราสองคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราสองคนนะครับ บ๊ายบาย